โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาดูอีกครั้งเป็น มาสค์ไรเดอร์ เซเบอร์นะครับผมแล้วก็มีคาเมนไรเดอร์คนที่3นะครับก็จะเป็น อัศวินเล่นยักษ์นะครับก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไอ้ buster นะครับผมก็เพราะว่าวิธีการใช้ท่าไม้ตายแล้วก็โจมตีใส่พวกเบคิโดนะครับโอเคครับถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม โย เอาแล้วเนาะ โอ้ โย โอ้โห ฮ่า นอนปิดช็อตแล้วกัน โย เอาเลยเนาะ มาเดนเซเบอร์หลบก่อนครับ โย่ นี่นะโอ้โห โอ้โหหลบก่อนโย่ โอ้โห สุดยอดร่างนี้นะผมของ มาสค์ไรเดอร์ buster นะผมแล้วก็ตัวยาต่อไปของ มาสค์ไรเดอร์ เซเบอร์ นะผมเป็นตอนที่4นะครับเพราะว่าไอ้พวกเบกิโดมาอีกครั้งนะผมก็ได้วันเดอร์ไรบุ๊เป็นแม่นสายฟ้านะผมก็ตัวยาต่อไปของ มาสค์ไรเดอร์ เซเบอร์ นะครับก็ต้องรอพรุ่งนี้ก่อนนะครับโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอจบแค่นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ